สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะอ่าอุ๊ยแป๊บหนึ่ง เค้กอยู่ในช่วงพักเบรกนะคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณกันคนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้วันนี้เนี่ยเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างนะคะ เลือกฟังตามลัคนา หรือว่าดาวจันทร์ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่รู้จริงๆจะฟังราศีก็ได้นะคะ ถ้าใครเคยดูพื้นดวงด้วยกันแล้วนะคะ สามารถดึงพื้นดวงขึ้นมา แล้วก็ดูตามดาวศุกร์ฟังตามดาวศุกร์ของตัวเองได้เลยนะคะ จะแม่นแม่นที่สุดเลย ดาวศุกร์กับดาวจันทร์นี่คือแม่นนะคะ แม่นแบบแบบความเห็นเค้กนะ เออเป็นความเห็นเค้กอะไรเงี้ยอ่ะลองดูเริ่มกันเลยกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ มังกรคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณบ้างวันนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ รู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะ อยู่ด้วยไปนานๆ อยากให้อยู่ในชีวิตเขานานๆ บางคนถ้าเป็นคนคุยเป็นแฟนอะไรเงี้ย ก็คืออยากให้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ เขารู้สึกคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ คุณเป็นคนที่ดูดีมากๆในสายตาเขาดูดีทั้งรูปลักษณ์หน้าตาจิตใจ คือตรงสเปคหมดเลย คือเต็มสิบก็คือให้ร้อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาบอกว่าคุณดูมีเสน่ห์มากเลยอะเออ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า ตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับคนที่ perfect แบบคุณอะเขารู้นะว่าตัวเขามีอะไรต้องต้องปรับต้องปรุงต้องพัฒนาอีกเยอะ เขาก็พยายามอยู่อะไรเงี้ยเขาอยากให้คุณรู้ไว้ แล้วก็ เขาอยากบอกว่าเออขอโทษนะ ถ้าบางทีเขาอาจจะไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง ไม่ได้ฉลาดไปในทุกสิ่งที่แบบคุณพูดคุณถามหรือคุณสนใจ เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องไปทุกอย่างอะไรเงี้ยขอโทษนะที่ทำให้แบบ ผิดหวังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อุ้ยน่ารักเนาะไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ กุมนะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่า ระหว่างคุณกับเขาเขายังไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วว่ามันคือความรักหรือมันคือความหลง หรือเราจะเป็นแค่เพื่อนพิเศษกัน เราจะเป็นอะไรต่อกันเขายังไม่แน่ใจจริงๆอะไรเงี้ย พอเขาไม่แน่ใจเขาก็เลยยังไม่กล้าชัดเจนกับคุณว่าตกลงจะเอายังไง เขายังอยากบอกอีกว่าหลายๆครั้งอ่ะ เขากลับไปย้อนอ่านแชทเก่าๆ กลับไปดูรูปเก่าๆระหว่างเขากับคุณอะไรเงี้ย มันบางทีมันก็นึกถึงคิดถึงแล้วกลับไปดูแล้วมันก็ยิ้มได้ เออ ประมาณนี้ เขายังอยากบอกอีกว่า มันมีหลายๆเรื่องเลยที่เขาอยากจะอธิบายอยากพูดอยากเล่าให้คุณฟัง แต่บางทีเขาก็รู้สึกว่าเออเรายังไม่ได้อยู่ในสถานะที่เราก็สนิทกันนะ แต่เราไม่ได้สนิทกัน เออ เราก็เป็นมากกว่าเพื่อนนะ แต่มันก็ยังไม่ใช่แฟนดังนั้นบางเรื่องอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไม่รู้ว่าจะเล่าตอนไหนหรือควรเล่าหรือควรบอกไหมอะไรเงี้ยไม่รู้คุณจะจะคิดมากหรือคิดเกินไปหรือคาดหวังไหมถ้าเขาเล่าบางเรื่องให้ฟังอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเขายังไม่แน่ใจแหละแล้วก็ ยังอยากบอกอีกว่าให้อดทนกับเขานิดนึงนะเขาก็ เขาก็อยากชัดเจนเขาอยากพัฒนาแหละแต่ว่าหัวใจคนเรามันก็บางทีมันมันเร่งไม่ได้มันบังคับไม่ได้อะไรเงี้ยก็อดทนรอกับเขานิดนึงนะประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีน มีนนะคะ คนในใจคุณเขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณว่า เขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณในแบบ long term relationship แบบระยะยาวเห็นด้วยว่าเราสามารถอยู่ด้วยกันไปตลอดห้าปีสิบปียี่สิบปีคืออยู่ด้วยกันได้อะ คือถ้ามีคนมาถามเขาก็ตอบคนอื่นได้เลยว่าเออกับคนเนี้ยกับคุณอะเอออยู่อยู่ไปได้ตลอดชีวิตเลยอยู่ได้อยู่กับคนนี้ได้ประมาณเนี้ยเออแล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า ในตอนเนี้ยเขายังไม่พร้อมให้ในสิ่งที่คุณเรียกร้องหรือสิ่งที่คุณต้องการเช่นคุณอยากเป็นแฟนเขายังไม่พร้อมขอเป็นแฟนตอนนี้คุณอยากแต่งงานเขายังไม่พร้อมแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่ใช่ไม่คิดอืมประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า ทุกทุกทุกอย่างอ่ะมันมีจังหวะมีเวลามี มี right timing ของมันอยู่อะไรเงี้ยเขาเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะเขาเชื่อว่าเรามาเจอกันเนี่ยมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างแหละที่ไม่ใช่แค่เราที่ไม่ใช่แค่ความบังเอิญน่ะเออดังนั้นน่ะให้พรหมลิขิตช่วยนำพาเราให้เราได้เดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ ยังต้องเรียนรู้ต้องปรับ และเขาเชื่อว่า ถ้าเขามองเห็นอนาคตอนาคตร่วมกันกับคุณน่ะ แม้วันนี้มันจะยังไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนจับต้องได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออแค่นี้ that's it นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้ตอนนี้นะคะ ไปต่อกันเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะเมษเนี่ยตัวเขาอยากบอกคุณในวันนี้ว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่สวยหล่อดูดีเก่งมากๆเลยมั่นใจในตัวเองสุดๆแล้วก็มันเลยทำให้แบบเสน่ห์ของคุณออร่าของคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกเกรงแล้วก็รู้สึกกังวลใจว่าแบบเออคุณจะมาชอบคนของเขาจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีคู่แข่งเข้ามาคุณจะเลือกเขาไหมหรือคุณจะเลือกคนอื่น อืม เขาอยากบอกอีกว่า เขากลัวที่จะ ลงแข่งในการจีบหรือเป็นคนคุยของคุณกลัวว่าสุดท้ายแล้วคุณจะไม่เลือกเขากลัวว่ามันจะไปไม่รอด กลัวว่าสุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกเขาแล้วคุณเลือกคนผิดอะไรประมาณเนี้ยเขา ไม่อยากไปอยู่ในจุดที่มันเสียใจแบบนั้น แล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า หลายๆครั้งที่พอเขาแบบ ลุกดาวตัวเองดูถูกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับคุณน่ะ พอเขาจะหายไปจากคุณหรือว่าคิดว่าเอองั้นปล่อยคุณไปแล้วกัน ท้ายที่สุดก็ทำไม่ได้ <laughs> ก็เลยกลับมาคุยความสัมพันธ์มันเลยเป็น on on off off เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบ เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่คือเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพออ่ะ อืม นั่นแหละ แล้วเขาก็ยังพูดอีกว่าตัวคุณน่ะ คู่ควรและเหมาะสมกับคนที่สวยหล่อกว่าเขา ดีกว่าเขา มีตังค์มากกว่าเขา สถานะดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่คือจะให้เขาปล่อยคุณไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ทำไม่ได้ในตอนนี้ อืม อะไรนะคะเนี่ย <laughs> ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ พฤษภเขาอยากบอกกับคุณว่า คนในใจคุณนะ เขาอยากบอกกับคุณว่า เขารู้สึกว่าชีวิตที่มันไม่มีคุณนะมันว่างเปล่า เตียงนอนในบ้านห้องนั่งเล่นที่มันไม่มีคุณน่ะ มัน empty มันว่างเปล่า แล้วเขาก็รู้สึกว่า ชีวิตที่มีคุณมันดีกว่า เออ แล้วก็มันมีปัจจัยที่สามที่มีผลกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อาจจะเป็นปัจจัยที่สามอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว พี่สาวน้องชาย เป็นบุคคลอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่แบบ third party นะ บางคนอาจจะเป็น third party ก็ได้ แต่ว่าเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนปัจจัยที่สามที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยถูกชะงักหรือว่าถูกพักไว้ก่อน แทนที่จะพัฒนาไปเป็นอะไรที่มั่นคงอีก step นึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเป็นเรื่องเงินนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกว่าเขาอ่ะอยากจะพยายามทำทุกอย่างเลยนะ ให้ความสัมพันธ์นี้มัน work มันเป็นไปได้ มันมั่นคงกว่านี้ มันเกิดขึ้นจริง นู่นนี่นั่น เขาอยากทำให้มัน work out นะ แล้วก็ถ้ามีปัญหากันอยู่ ก็อยากจะปรับความเข้าใจ อยากคุยให้เข้าใจว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็มันมีคำพูดบางอย่างที่เขาพูดออกไปแล้ว แล้วเขาอยากบอกคุณว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่พูดแบบนั้น ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะแก้ไขคำพูดตัวเอง ความคิดตัวเอง การ react ของตัวเอง action ของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะกลับไปแก้ไข แต่มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ นี่คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ในวันนี้ตอนนี้นะคะ ไปต่อกันเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุน มิถุนคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ตอนนี้ เขาอยากบอกว่า เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาจะเดินทางมาหา คิดถึง เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็อยากบอกว่า เออ เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เราพยายามปรับความเข้าใจปรับจูนกันคุยกันใหม่ได้ไหม โดยที่ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังอ่ะ เออ ประมาณนี้ แล้วก็เขารู้นะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะพยายามมากๆในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้พยายามเท่าคุณอะไรอย่างเงี้ย รอบเนี้ยขอเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เขา เขาจะไม่ปล่อยให้คุณพยายามคนเดียวอีกแล้วนะ เขาจะพยายามด้วยประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ เขาอยากบอกอีกว่าในใจเขาอ่ะคุณเป็นที่หนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายอ่ะคุณก็คือที่หนึ่งคุณชนะใจเขาที่สุด แล้วก็ไม่มีใคร ถูกใจเขาเท่าคุณอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ กรกฎเนี่ยเขาอยากบอกคุณว่า you are the love of my life โอ้ คุณคือ รักแท้รักเดียวรักจริงของเขา แล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า เขากลัวว่าคำพูดของเขาหรือการกระทำของเขาอ่ะ มันจะทำให้คุณเจ็บปวด หรือว่าทำให้คุณแบบรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ย เออ คนเรามันก็มีนิสัยด้าน negative เนาะทุกคน จะมากจะน้อยอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่านิสัยบางอย่างของเขาอ่ะ มันเป็นนิสัยที่ไม่น่ารัก แล้วก็มันทำให้คุณ เจ็บปวดอะไรเงี้ย เขารู้ตัวนะ แล้วเขาก็ ลึกๆอยากขอโทษ แต่บางทีปากมันก็ไม่ขยับ เออ ประมาณนั้น แล้วก็อยากบอกว่าคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ หลายๆครั้งเขารู้สึกว่าเขา ทำลายความสัมพันธ์นี้ ทำลายน้ำใจคุณ ทำลายหัวใจคุณอะไรเงี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็รักคุณมาก แต่มันมีนิสัยบางอย่างที่เขาแก้ไม่ได้ มันยังแก้ตอนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย พยายามแก้อยู่ ประมาณนี้ค่ะ อืม ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์ <coughs> สิงห์นะคะ ตัว ตัวคนในใจคุณเขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณว่า ตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินอยู่ แล้วก็เครียดมากๆด้วยนะคะ เอ่อ เขารู้นะว่าคุณเป็นห่วงเขา แล้วก็คิดถึงเขานู่นนี่นั่น แต่คุณช่วยเขาเรื่องนี้ไม่ได้ ดังนั้นน่ะ ให้กำลังใจเขาก็พอ ขอให้เขาได้เคลียร์ตัวเอง ได้จัดการตัวเองในเรื่องของงานเงินตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขาอยากบอกอีกว่า เดี๋ยวพอทุกอย่างเรียบร้อยเขาจะติดต่อมา จะเดินทางมาหา จะบอกวันและเวลา จะนัดเองว่า เออ เรียบร้อยแล้วนะเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ อะไรประมาณนี้ ให้เวลาเขาหน่อย ตอนนี้เขายังไม่พร้อม หูประโยคมาแบบเรียงอย่างนี้เลยนะคะ Financial as a problem I feel you I will find my way back to you one day I'm not ready now อะไรอย่างเงี้ย เออ ตามนี้เลย ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างวันนี้ เขาเคย เขาอยากบอกคุณว่า เขาเคยมีพฤติกรรมหรือแม้กระทั่งตอนนี้ เขาเคยมีนิสัยที่แบบว่าเวลาใครให้ความสำคัญกับเขามากๆอ่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจ เขาก็เลยเท ไม่คุยด้วย แล้วก็หายไปเงียบไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าได้รับความสนใจแล้วนู่นนี่นั่น เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขามีนิสัยแบบนี้ เขาอยากบอกอีกว่าลึกๆแล้วเขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนนิสัยดีเท่าไหร่ แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า เออ เขาไม่ได้ดีพอสำหรับคุณอะไรเงี้ย คุณควรจะเจอคนนิสัยดี นิสัยน่ารักกว่าเขา ไม่เห็นแก่ตัวเท่าเขาอะไรเงี้ย เขาอยากบอกอีกว่า เขาพยายาม ตอนที่เขาจีบคุณหรือคุยกับคุณน่ะ เขาพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง พอเขาเป็นตัวเองอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปหรือว่าเขาใจร้าย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นตัวเอง ก่อนหน้านั้นที่คุณไปตกหลุมรักหรือว่าชอบเขาค่ะ เขา pretending to to be คนอื่น เขา เขาสร้างภาพว่าเขาเป็น เป็นคนน่ารัก เป็นคนดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่จริงนิสัยเขาไม่ใช่อย่างนั้น แล้วพอเขาเป็นตัวเองอ่ะ คุณก็รับไม่ได้ แล้วคุณก็เสียใจ แล้วคุณก็บอกเขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่า เขาต้องการเวลา เพราะว่า เขารู้สึกว่าพอคุณรู้จักเขาจริงๆแล้ว คุณไม่ได้ชอบเขาแบบที่เขาเป็นอ่ะ อืม เขาก็เลยถ้าเราจะกลับมาติดต่อกันอีกนู่นนี่นั่น มันก็คงจะต้องเพราะว่าเขาแก้ไขตัวเองได้แล้ว เปลี่ยนนิสัยตัวเองเป็นแบบที่คุณชอบ หรือเรากลับมาคุยกันในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ย เขาต้องการเวลาไม่พร้อมคุยตอนนี้ อืม ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ เขาอยากบอกว่าใช่มีคนอื่น มีบุคคลที่สามจริงๆ ที่ทำให้เรื่องระหว่างคุณกับเขามันแปลกไปเปลี่ยนไปหรือว่าไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขายังแอบสอดแอบส่องเรื่องราวของคุณผ่านโซเชียลมีเดียอยู่หรือจากคนที่ รู้จักกันอยู่ในวงจรเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เขาอยากบอกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดเลยนะที่เคยเข้ามาในชีวิตเขา คุณคือนางในฝันนายในฝันเป็นคนที่เขาแบบ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้เจอได้สานสัมพันธ์ได้คุยด้วยอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เขาอยากบอกว่าที่เขาเลือกที่จะเงียบไปหายไปอ่ะ มันไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีหรือคุณทำอะไรผิดไม่ใช่ แต่มันเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขามันไม่ fit in มันไม่ มันไม่ มันไม่ได้ compatible กันอะมันไม่ได้ลงรอมันไม่ได้ลงรอยลงล็อกกัน มันไม่ได้เข้ากันได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง แล้วก็บุคคลที่สามก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิก ทุกคนพายุมาแล้ว เอ่อ เอ่อ พิจิกนะคะ คนในใจคุณเขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณว่า เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา ต่อให้ไม่ได้คุยไม่ได้โทรหาไม่ได้เจอหน้า ก็ไม่เคยลืม นึกถึงคิดถึงตลอดนะคะ แล้วต่อให้ร่างกาย ร่างกายห่างไกลแต่ใจไม่เคยห่างเลยนะ <laughs> เขาก็ยังบอกอีกว่า หลายๆครั้งอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเลยทำให้บางทีอ่ะ เขาไม่เข้าใจนิสัยตัวเองว่า ทำไมคิดทำไมพูดอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าใจตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ย บางครั้งเวลาเขาพูดหรือแสดงออกอะไรมา มันก็เลยอาจจะ hurt คุณทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจหรือทำให้คุณรู้สึกว่าเออทำไมเขามาหงุดหงิดใส่คุณอะไรเงี้ย คือจริงๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมตัวเองพูดอย่างนั้นอะไรเงี้ย เป็นคนเหมือนกับ ไม่ได้คิดก่อนพูดไม่ได้ทบทวนอะไรแต่จริงๆเขาแคร์คุณนะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขาขอโทษ อยากขอโทษในนิสัยเด็กๆของเขาหรือว่านิสัยที่บางทีมันก็ปสดทุกคนมันมันปสด <laughs> จากไพ่มันคือแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีคนอื่น เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดนอกใจหรือไม่ได้คุยกับใคร ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้นแหละ แต่คือนิสัยเขาบางทีมันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาเขาบอกขอโทษนะ อะไรเงี้ย ก็ขอโทษละกันประมาณเนี้ย แต่จริง ๆ แล้วอ่ะเขาคิดถึงคุณตลอด แล้วก็ไม่เคยนึกถึงคนอื่นอะไรเงี้ย ก็คือมีมีแต่คุณนั่นแหละ ในแชทเขาในชีวิตเขาในใจเขาอะไรเงี้ยไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาเออคุณทำให้เขาอะรู้สึกว่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้น หุ่นดีขึ้นอะไรเงี้ยอยากเป็นแบบ better person นะคะ แล้วเขาก็อยากบอกคุณอีกว่าเขารักคุณนะ แบบเขามีใจให้คุณจริงๆ เขารักคุณจริงๆนะ I love you อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันกี่ครั้ง เจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเขาพร้อม สู้ไปกับคุณ พร้อมอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็พร้อมที่จะอยู่แบบ อยู่กันไปแบบเนี้ย เออ ไม่ว่าจะดีจะร้าย แล้วก็เขาเชื่อว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันคือพรหมลิขิต เราสองคนเป็นคู่ที่น่าจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน แล้วก็อยู่กันไปตลอดแบบเนี้ย มันทำให้แบบชีวิตมันมีสีสันดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณ คุณเป็นเหมือนกระจกของเขาเลย เป็นแบบเป็น Twinflame เป็นแบบ mirror ของกันและกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แถมให้นะคะ ใครที่ฟังจนจบแม้จะไม่ใช่ราศีตัวเองนะคะ มีข้อความข้อความหนึ่งจากคนคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ทุกคนนะที่จะฟังมาจนถึงธนู เพราะว่าไม่ใช่ราศีตัวเองคิดออกปะ ดังนั้นใครที่อยู่มาจนถึงตอนนี้ มีข้อความจากคนคนหนึ่งนะคะ เขาฝากบอกว่าเรื่องของเราสองคนนะมันยังไม่จบนะ แล้วมันก็ยังไม่จบ มันจะไม่จบง่ายๆด้วย มันมันยังไม่จบนะประมาณนี้ เป็นในเชิงของในเชิงบวกนะ ไอ้ที่แบบเฮ้ยมันยังไม่จบนะ เป็นในเชิงบวกไม่ไม่ใช่เชิงลบนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟัง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ